ปลาเข็งตะกี้ปลาเข็งหน่อยหลาย
เออ
ปลาผลมาหลาผลเนาะ
เออ
พยายามแงบดิ
เออ
<laughs> ซื้อแงบ แงบกบ
เออพอมันกำลังสิซื้อนี่ละ
แหมทางไหม
เออ
โอ้บักพริกมาปลูกอยู่โพ้นผิดตัวนี่
เออมาปลูกที่เก่า
เขาว่างามว่ะห่วงไงดีวะ
โอ้เขียนหม้อไหม
เย็ดโม่หลายวะโอ้โหมาไต่ ล่อเบ็ดตะกี้เนาะ
เออ
โอ้ยฟรีแล้วฟรี โอ้มันขับรถพร้อม
เออ เอานี่ละ
ไหนเป็นแบบใดเงียบไปวิ่งไหม โอ้น้ำก็ขึ้นถึงทางพี่เลยเนาะโอ้เขา ทางพี่ก็งามเนาะ โอ้เขาทางพี่งามเนาะ เขียดที่โมกะหลาย
ใช่บ่ดี
นี่ใส่แงบใส่ทั้งปลาอ่อยเลย
อืม นี่น้ำบกนี่จ้ะ ย่าไม่ใส่เบ็ดกบเลย
นี่เบ็ดกบ มันหยอดข้าวหนูตัวนี้โอ้ไม้ไว้
เออ
มันหยอดข้าวหนู
เออ
กบขึ้นมาหอดพี่
โอ้ บ่ดีนะขึ้นเบ็ดเหรอ
เงียบ โอ้ได้ตัวหนึ่ง
ในตัวนึง
โอ้ โอ้เงียบจริงๆเอง
นี่ละนี่ละเนี่ย นี่ทีหลัง
โอ้กบ
นะวันนี้คน
ไปเบื้องหลังไม้กัน <laughs> ได้ตัวหนึ่งเหรอ ไม้ไว้มันหยอดเขาหนูไว้
เออ หันไม่หันลากเทียบบักบวบมากเลย ว่าสั้นลง นี่แหละน้ำ
เมื่อกี้น้ำบ่หอดพี่อีกเทียนเนาะ
ย่างขึ้นพุ่นย่างขึ้นพุ่นเห็นขึ้นบ่จริง
โอ้ ขนาดมันน้อยใส่มีเบ็ดปลาดุกเนาะ
เออ
จับได้บ่ล่ะ โอ้ มันมากินหยัง มันคือมีปลาเข็งน้อยนำ อันนี้ติดบ่
บ่ บ่ติด
คือมีปลาเข็งน้อยนำ ปลาเข็งน้อยกับเขาติ
มาเฮ็ดเมียมัน
โอ้ ปลาทับทิมก็มี
เออ ใส่เอามาจากสาลงยาเด้
กบมันสิเข้ามากินปลานี่บ่ คือไง
เออ บัดนี้นะ
นี่บ่ติด
สามหลัง หัวสน
โอ้ เปลี่ยนเบิดพี่น้อง จืด
ว่านใส่มาใส่เขามีแต่ห่วงใหญ่ๆ
เนาะ เขามีทั้งห่วงใหญ่ๆ งามไหม โอ้ แต่อยู่โคกแต่งามอะเนาะ
เออ
อยู่พุ้นมันล้มแล้ว มันสูงคักโพด
ล้มอยู่คุ้ม มาใส่
ใส่เบ็ดกบ
ห่วงใหญ่เนาะ แสงเนาะ
ห่วงใหญ่ว่ะ
เกี่ยวนี่เละๆ เละๆ เลยเด้
เออ เดี๋ยวเท่าเดียวเต็มอุ้ม เขาเดียวเต็มอุ้มแล้ว
เออ
ถ้าแม่นเขาปีนี้สิบ่ได้กินเนาะ ไปมางามเลยเนาะ ตะกี้ว่าสิตัดทิ้งหมดว่าแม่นติ
เออ
<laughs> น้ำมา โอ้
มันไหลมาพี้เด้ยามนั้น
โอ้ งามคัก
งามมันจะเป็นยังไง
หนาแท้ที่ห่วงสิบ่ใหญ่เด้ หนาห่วงใหญ่ แต่บ่จืดคือบ่ใส่เกิบ บ่เหยียบไม้บ่
ใส่หอดสา
สาผู้ใดอยู่หั่น
สาเขาเรียน